สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda City อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ ป้ายแดงสีแดงโคตรสวยนะครับ กับล้อขอบ สิบห้า นิ้ว ลาย อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ รัดด้วยยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ คันนี้ คันนี้ได้ จัดทรงนิดหน่อยแล้วนะครับ กับตัวโช้ค H-Drive นะครับ ตอนนี้ โหลดแบบ สอง นิ้วสอด สาม นิ้วสอดอยู่นะครับ เน้นใช้งานนิ่มๆนะครับผม ล้อจะเป็นขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า ล้อก็จะ ไม่ล้นนะครับ ยังคงอยู่ด้านในซุ้มล้อกับยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ ตัวโช้คจะเป็นโช้ค H-Drive นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว S-Spec นะ ซูมไป อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีโปรโมชั่นลดพิเศษอยู่นะครับ ตัวล้อนะครับ ความสูงที่เซตมานะครับ ตอนนี้อยู่ สาม สามนิ้วสอดด้านหน้า สอง นิ้วสอดอยู่นะครับ ตอนนี้เน้นใช้งานอยู่นะ ยังไม่ได้อยากโหลดอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวถ้าโหลดจะสามารถโหลดลงมาได้อมเลยนะ กับโช้คตัวนี้นะครับ นี่คือส่วนของด้านหลังนะ ล้อยางชุดนี้นะครับ อยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับ ล้อเป็นงานไทย บี เอส เอส ดับเบิลยู นะครับ ข้างหน้าจะเป็น สอง นิ้วสอดนะครับ นี่นะครับ สเต็ปหน้าหลัง สอง นิ้วสอดหลัง สาม นิ้วสอดนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ด้านหน้าทรงประมาณนี้กับ สอง นิ้วสอด ด้านหน้าล้อก็จะไม่ล้นเหมือนกันนะ ยังคงปิ่มๆนะ พอดีเป๊ะๆนะครับ ด้านหลังจะหุบเยอะกว่านะ อาจจะต้องใช้ สี่ถึงหก นิ้วมิล หก มิลสอดเข้าไปนะครับ spacer นะ เสริมเข้าไป ทรงประมาณนี้นะครับ หน้า สอง นิ้วสอด หลัง สาม นิ้วสอดนะครับ กับล้อสีดำด้าน นี่เลยนะครับ สวยจัด เดี๋ยวไปดูล้อต่อดีกว่า ไป เรามาต่อกันที่ตัวล้อ อาร์ เอส ศูนย์ ห้า อาร์ อาร์ ตัวนี้เป็นงานไทย SSW สีดำด้านนะครับ เป็นงานสติกเกอร์แปะนะครับ มีฝากลางให้นะครับ น็อตสีแดงนะครับ ก้านจะเป็นสี ดำด้าน แล้วตัวขอบก็เป็นสีดำด้าน เป็นสีเดียวกัน มีมิติยกนิดๆนะครับ กับล้อตัวนี้ตัวขายดียอดนิยมของตัวลายนี้เลยนะครับ กับงานไทย SSW นะ มีทั้ง สิบห้า และ สิบเจ็ด นะครับ ตัวยางจะเป็น Kumho PS สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ Kumho เป็นแบรนด์เกาหลีนะ ดอกยางจะเป็นลาย rotation สามารถสลับยางหน้าหลังซ้ายขวาได้หมดนะครับ อิสระเลยนะ มี rim guard ป้องกันขอบล้อยางอมสวยเต็มๆนะครับ ดึงนิดๆนะครับ เพื่อหลบเข้าซุ้มนะเห็นไหม มิติสวยครับ ล้อยางชุดนี้ ยางเปล่าอยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับ ล้อเปล่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอเค ประมาณนี้ในส่วนของตัวล้อนะ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อสไตล์นี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะ เบอร์โทรด้านบนขวามือนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 ฝากไว้ด้วยนะครับกับสีแดงป้ายแดงตัวนี้นะครับ มีรูปภาพท้ายคลิปเยอะอยู่นะครับลองไปชมดูสวัสดีครับ